สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนก็ได้
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะคะนางสาวหลังสยาชาวเฉียบค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
แล้วก็ดิฉันนะคะนางสาวจุฑารัตนพันธ์นะคะผู้ช่วยนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาอยู่กันที่ศูนย์บริการสาธารณสุข3นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ตนะคะ
โดยปกตินะคะศูนย์บริการของเรานะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด3แห่งด้วยกันนะคะก็จะมีศูนย์บริการสาธารณสุข1นะคะอยู่ตรงลานมังกรนะคะแล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข2นะคะจะอยู่ถนนอนุภาคนะคะแถวแถวโรงพยาบาลอบจนะคะแล้วก็ ของเรานะคะก็จะเป็นศูนย์บริการสาธารณสุข3นะคะก็อยู่ถนนกระนะคะ วันนี้นะคะจะให้น้องนะคะแนะนำบริการของเรานะคะว่า เราเนี่ย ให้บริการอะไรแก่ประชาชนในเขตพื้นที่เราบ้างนะคะที่เป็นหน้าที่รับผิดชอบของศูนย์บริการสาธารณสุข3นะคะ
ค่ะสำหรับหน้าที่ของศูนย์บริการสาธารณสุข3นะคะหลักๆก็จะเป็นในส่วนของงานอนามัยชุมชนค่ะก็จะมีงานดูแลสุขภาพค่ะผู้ป่วยในกลุ่มที่ติดบ้านหรือว่าติดเตียงค่ะเป็นการดูแลที่บ้านค่ะในที่นี้ค่ะอาจจะหมายถึงในเรื่องของการลงทำหัตถการด้วยค่ะก็จะมีการฉีดยาเจาะเลือดหรือไม่ก็จะเป็นการทำแผลค่ะซึ่งโดยทั่วๆไปอะค่ะในที่ศูนย์เราอะค่ะก็จะมีการทำแผลให้ผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงอะค่ะที่บ้านอยู่นะคะช่วงนี้แล้วก็นอกจากบริการการดูแลที่บ้านแล้วอะค่ะเรายังมี เป็นตัวโครงการเนาะที่ซึ่งตอนนี้ค่ะคิดว่าทั่วประเทศอะค่ะก็น่าจะมีการจัดบริการนะคะก็คือจะเป็นโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะซึ่งของเราอะค่ะตอนนี้ค่ะก็ได้ดำเนินโครงการนี้อยู่ด้วยค่ะซึ่งในส่วนนี้ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ
ก็สำหรับพี่ๆที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะก็ในส่วนของผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่กลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะคะที่อยู่ในพื้นที่การดูแลของตำบลตลาดใหญ่นะคะที่อยู่ในความดูแลของกองการแพทย์ของเรานะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าโครงการนี้นะคะอยากที่จะเข้าโครงการนี้ก็สามารถที่จะ โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะที่เบอร์โทร076นะคะ354นะคะ501นะคะเพื่อปรึกษาว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถเข้าโครงการได้หรือเปล่านะคะถ้าไม่แน่ใจว่าเข้าเกณฑ์ที่จะเข้ารับแพมเพิร์สหรือเปล่านะคะเพราะว่าแพมเพิร์สเนี่ยเราก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่นะคะว่าต้องเป็นผู้อั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะคะแล้วก็อยู่ในเขตพื้นที่
ค่ะซึ่งขอเสริมนิดนึงค่ะในส่วนนี้ค่ะอาจจะมีตัวใบรับรองแพทย์อะค่ะแนบมาด้วยนิดนึงค่ะหรือว่าในอีกกลุ่มนึงอะค่ะก็จะเป็นผู้ป่วยที่พูดง่ายๆว่าคือเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยค่ะค่ะถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะก็คือสามารถเข้ามาติดต่อหรือว่าสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ โดยเอกสารที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ1ฉบับเนาะสำเนาบัตรประชาชน1ฉบับนะคะ แล้วก็ถ้ามีก็คือในส่วนของใบรับรองแพทย์นะคะ ก็จะเป็นใบรับรองแพทย์1ฉบับ อันนี้สามารถใช้ตัวถ่ายได้เลยนะคะ ในส่วนของโครงการผ้าอ้อมของเรานะคะ แล้วนอกจากโครงการผ้าอ้อมเรายังมีโครงการอะไรนะคะ ที่มี CG นะคะ ลงไปดูแล
ค่ะในส่วนนี้จะเป็นตัวของโครงการ Long Term Care ค่ะ ซึ่งในโครงการนี้ค่ะจะเป็นการให้บริการค่ะในการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงอะค่ะในกลุ่มติดบ้านหรือติดเตียงค่ะ โดยที่จะมีผู้ช่วยเหลือดูแลค่ะเหมือนที่พี่แตงบอกว่าคือ CG ค่ะ ลงเยี่ยมบ้านด้วยค่ะ อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะทาง ศูนย์บริการสาธารณสุข3เนี่ยค่ะก็คือยังจัดโครงการเป็นเหมือนโครงการกายภาพเนาะแต่ว่าของเราอะค่ะอาจจะลงทำกายภาพโดยแพทย์แผนไทยอะค่ะจะเป็นการฟื้นฟูพวกกล้ามเนื้อมัดเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าสนใจก็คือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะหลักๆเราจะลงกันทุกวันพฤหัสในช่วงบ่ายค่ะ
ใช่ค่ะในกิจกรรมนี้นะคะก็จะมี คุณหมอแพทย์แผนไทยนะคะ ลงร่วมกับเจ้าหน้าที่อาจจะมีพยาบาลนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ ลงไปร่วมให้กำลังใจผู้ป่วยกันด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีกำลังใจและฮึดสู้นะคะ ในการที่จะกายภาพ เพราะบางทีทำกายภาพไปแรกๆอาจจะท้อเนาะเพราะว่าทำไม่ได้ แต่ว่าพอหลังๆอาจจะได้การเสริมแรงนะคะ แล้วก็กายภาพเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยก็สามารถที่จะมีกำลังใจแล้วก็กลับมากายภาพทำให้ สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้นะคะ
ค่ะ ซึ่งมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะเราพูดถึงกายภาพเราไม่พูดถึงกิจกรรมนี้ไม่ได้เลยก็จะมีกิจกรรม barber เนาะที่เป็นกิจกรรมหลักๆของศูนย์เราค่ะซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะจะเป็นกิจกรรมการลงไปช่วยผู้ป่วยในการทำกิจวัตรประจำวันบางส่วนค่ะเช่นการตัดผมหรือว่าตัดเล็บอะค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้อยู่กับพี่แตงเนาะก็คือช่าง barber ของเราเลย
<laughs>
พี่แตงคะนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
โดยปกติแล้วอะค่ะในส่วนของกิจกรรม barber เองนะคะ เราจะจัดทุกวันอังคารนะคะ โดยจะจัดช่วงตอนบ่ายของทุกวันนะคะ ของวันอังคารเนาะโดยกลุ่มที่เราจะลงไปช่วยเนี่ยในการดูแล เกี่ยวกับสุขลักษณะของผู้ป่วยก็จะเป็นกลุ่มที่ติดเตียง หรือว่าติดบ้านที่ มีความยากลำบากในการที่จะเดินทางไป ร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เพื่อให้คนดูแลค่ะ สามารถดูแลได้ทั่วถึง แล้วก็ง่ายต่อการดูแลเราก็จะลงไปช่วยตัดผมให้นะคะ ตัดเล็บให้หรือในบางรายเนี่ยญาติไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลนะคะ เราตัดผมเสร็จก็ช่วยกันอาบน้ำในบางรายที่แบบญาติอาจจะต้องดูแลเช้าแล้วกลับมาเย็นเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ช่วยในผู้ป่วยที่ยากไร้แล้วก็ลำบากในการเดินทางไป ตัดผมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ คนไข้ก็สบายตัวขึ้นนะคะ เล็บไม่ยาวนะคะ ผมสั้นดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ในส่วนเนี้ย ถ้าผู้ป่วยที่อยู่ในเขตของเทศบาลนะคะ ก็สามารถติดต่อ ถ้าพวกเราไม่ได้ลงไปเจอหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แจ้งมาทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ 076 นะคะ 354501 ได้นะคะ
ค่ะก็นอกจากกิจกรรมที่เราพูดถึงไปแล้วอะค่ะก็จะเป็นการลงทำหน้าที่เชิงรุกใช่ไหมคะแต่ว่าในหน้าที่เชิงรับอะค่ะของศูนย์3ก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะประชาสัมพันธ์นะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมของศูนย์นครภูเก็ตปันน้ำใจสร้างสุขค่ะซึ่งศูนย์นี้ค่ะจะเป็นศูนย์ที่ให้บริการในการยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะแก่ผู้ป่วยที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์นะคะซึ่งในปัจจุบันนะคะการให้บริการเนี่ยค่ะจะให้บริการในผู้ป่วยที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในตำบลตลาดใหญ่แล้วก็ตลาดเหนือค่ะ
อันนี้นะคะเวลาให้บริการนะคะก็จะแบ่งเป็น2ช่วงด้วยกันนะคะ ในส่วนของช่วงเช้า 9 โมงถึง 11 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ บ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงนะคะ เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะ
ก็เอกสารที่ต้องใช้หลักๆนะคะก็จะมีเป็นตัวสำเนาบัตรประชาชนของผู้ป่วยค่ะ1ฉบับค่ะมีเป็นตัวสำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่มายืมอุปกรณ์นะคะอีก1ฉบับค่ะแล้วก็จะเป็นตัวสำเนาทะเบียนบ้านค่ะที่ผู้ป่วยอาศัยอยู่ปัจจุบันค่ะ
แล้วก็เอกสารก็นิดเดียวนะคะไม่ยุ่งยากเนาะก็คือสามารถถ่ายเอกสารนะคะแล้วนำมายื่นได้เลย
ใช่
อันนี้ก็เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ว่า อุปกรณ์ชิ้นไหนเหมาะกับผู้ป่วยที่มีโรคที่ป่วยอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็จะดูว่าจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะแนะนำได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเรานะคะ ตอนนี้เดือนหน้านะคะ จะมีกิจกรรมพิเศษก็คือก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำการสำรวจนะคะ ผู้ป่วยที่มีความพิการเนาะ อันนี้ค่ะเราทำร่วมกับกรมผู้สูงอายุ แล้วก็กองสวัสดิการนะคะของเทศบาลเรานะคะ แล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข3นะคะ เพื่อเฟ้นหาผู้สูงอายุที่มีความพิการนะคะ ที่จำเป็นต้องใช้รถเข็นนะคะ วันที่ 5 นี้เราก็จะมีกิจกรรมการมอบรถเข็นนะคะ โดยหัวข้อนะคะ โครงการนะคะเดี๋ยวจะเป็นโครงการจัดหากายอุปกรณ์นะคะสำหรับช่วยเหลือคนพิการนะคะ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในเนื่องโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิม พระชนมาพรรษานะคะครบ6รอบนะคะของวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะคะ โดยในส่วนนี้นะคะรถเข็นก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากกองทุน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ กิจกรรมดีๆนี้นะคะ ก็จะมีวันที่ 5 นะคะ แต่ว่าในช่วงของช่วงเวลาในการ
5 มิถุนายนนะคะ
ใช่ค่ะ 5 มิถุนายน 2568 ของเรานี่เองนะคะ ในช่วงเวลาที่เราจะลงไปมอบนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะลงไปมอบนะคะ ช่วงเวลาไหน แต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะเป็นการลงไปมอบถึงบ้านเลย เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เป็นผู้ที่ติดบ้านอยู่แล้วเนาะ อันเนี้ย มีความลำบากในการเดินทางมารับ เราก็ สามารถที่จะพาอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ ไปให้เพื่ออำนวยความสะดวกได้ถึงบ้านเลยนะคะ ส่วนในส่วนของวันนี้เราก็คง มีข้อมูล <laughs> ใช่
ประมาณนี้หรือว่าถ้าต้องการติดตามอะค่ะข่าวสารของเราอะค่ะทาง Facebook อะค่ะทางศูนย์เราก็มี Facebook นะคะชื่อว่าศูนย์บริการสาธารณสุข3ค่ะพิมพ์แบบเป็นตัวอักษรได้เลยค่ะกองการแพทย์เทศบาลนครภูเก็ตค่ะก็สามารถติดตามได้ค่ะหรือว่ามีคลิปหรือว่ามีอะไรอัปเดตอะค่ะก็เราก็จะลงไว้ในนั้นค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงนะคะ ก็มาพบกับเราได้ใหม่นะคะ ศูนย์บริการสาธารณสุข 3 เทศบาลนครภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
โอเคประมาณนี้นะเพราะว่า
เข้าไป